เตะมุมครับจังหวะนี้มองหาเพื่อนแล้วครอสเข้ามาเสาแรกไม่ได้ครับโดนมงสกัด สันติภาพเก็บได้ เฟเดียวาเลส เฟดีหาเหลี่ยมลองยิงเองฉลับเอ้าแต่มาเข้าทางครับจังหวะนี้แล้วได้ยิงเรียบร้อยครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งไม่มีธงครับ โอ้ยิงจังหวะนี้ฉลับมาแล้วเป็นอีฟานฟันดี้นะครับที่ได้โอกาสยิงโล่งๆคนเดียวครับตีเสมอได้สำเร็จครับ
นาที
โอ้โห
ที่แบบโอ้โหสำคัญเลยครับ
ก่อนออกด้วยนะครับถือว่าตัดสินใจได้ถูกเลยที่ยังไม่เอาออกนะครับ
โอ้โห จะเปลี่ยนตัวอยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับ
สุดท้ายนี่ให้ลุ้นลูกเตะมุมไม่จบก่อนนะครับดูครับเฟรดดี้อาวเรสครับนี่จังหวะนี้ยิงไปแล้วก็ฉลับแล้วครับแล้วมาเข้าทางลูกนี้ไม่ล้ำหน้าด้วยครับแล้วยืน
โอ้โห ไม่ล้ำหน้าครับยืนห้อยอยู่สองคน
โอ้โหแปรเน้นๆลูกนี้เข้าไปเลยครับเนี่ยครับโอ้โหยืนถูกที่ถูกเวลาครับแปรด้วยเท้าขวาครับลูกนี้หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ โอ้โหนาทีที่แปดสิบสามครับ
แต่ first touch แกดีนะครับ
อิร ฟานวัดดี้ครับ ใช่ครับ
จับบอลลงคือมันทะลักมานั่นแหละแต่ว่าเอาบอลลงแรกจังหวะแรกได้ดีครับแล้วเลือกเลยครับ
ครับนี่มองก่อนที่ยิงแล้วด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ก็โอ้โหแปะเน้นๆเลยครับ
โอ้โห
หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับตอนนี้ บี จี ตีเสมอได้ครับอิรฟานวัดดี้